ที่แล้วเนี่ยตอนนั้นก็หยุดทำงานหนึ่งปี เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบเรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนหลายอย่างทั้งทีวีทั้งภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะหยุดแล้วก็เขียนบท สามีก็ถามว่าจะทำจริงๆหรอ จะแบบเขียนบทหนังจะทำหนังจริงๆหรอเพราะเขามองเห็นเลยว่ามัน มันไม่มีทางอะที่มันจะแบบทำเงินอะ
คำสั้นๆ แต่ว่าฟังแล้วก็จี๊ดนะคะ เพราะว่ามันหาเหตุผลมาปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ขนาดตัวเองเป็นนักแสดงมีชื่อที่รักในการกำกับหนังอย่างโดนัทมนัสนัน การจะหาทุนมาทำงานก็ยังยากเลยนะคะ ยิ่งในไทยค่ะ การจะได้งบประมาณครอบคลุมค่าผลิตยิ่งแทบเป็นไปไม่ได้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคนในวงการไม่ว่าจะการถ่ายทำโลเคชันแล้วก็เรื่องงบประมาณ ไปจนถึงชั่วโมงการทำงานของคนเบื้องหลังที่ต้องลากยาวออกไปกระทบคุณภาพชีวิต นี่เป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่นำมาถกกันในวงเสวนาปลดล็อกพันธนาการหนังไทย โดยมีวิทยากรอย่างคุณโต้งบรรจง ปีสันธนกูล และคุณกอบธันวารินสุขพิสิทธิ์ค่ะ ประเด็นหนึ่งที่คุณโต้งพูดเอาไว้น่าสนใจมาจากประสบการณ์ตรงนะคะ คือในเมื่อการแก้ปัญหาระยะยาวยังทำได้ยาก เพราะว่าต้องเริ่มตั้งแต่การปรับวิธีคิดของหน่วยงานรัฐที่มีต่อภาพยนตร์ แล้วก็ยังมีเรื่องของการแก้ปัญหาระบบอุตสาหกรรมด้วย การจะทำให้เร็วที่สุดค่ะ คือการเริ่มจากระยะสั้นก่อน ต้องช่วยเหลือกันเองนะคะ คนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ แล้วก็การสนับสนุนจากองค์กรท้องถิ่น อย่างในหนังที่คุณโต้งเป็นโปรดิวเซอร์เรื่องล่าสุดค่ะ เธอกับฉันกับฉัน หนังยุค วาย ทู เค ที่ถ่ายทำในนครพนม ก็ได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดค่ะ ได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านโลเคชั่นไปได้เยอะ ทำให้ทำงานง่าย ไม่ต้องประสานงานหลายทิศให้วุ่นวายค่ะ
ถ้าเราจ้องตาใครเกินแปดวิอะ คนนั้นจะตก
ผมว่าคนทำทุกคนตอนนี้ก็พยายามแหละ ที่จะทำให้งานมัน มันเอาง่ายๆ คือทุกคนอยากให้ตัวเองคุ้มทุนอ่ะใช่ไหมฮะซึ่ง มันเป็นสิ่ง basic ที่ต้องทำให้ได้ก่อน แล้วก็ในขณะเดียวกันในฐานะคนทำก็อยากจะทำสิ่งใหม่ๆ ให้มันมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยแหละผมผมรู้สึกว่า มันต้องโตไปด้วยกันหมดนะทั้งทั้งสามภาคส่วนคือคนทำคนดูแล้วทางฝั่งรัฐด้วย คือสมมุติถ้า ฝั่งรัฐเอื้อได้บางอย่างกำจัดปัญหาพื้นฐานไปได้บ้างอะฮะเช่นเช่นปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เอ่ยเรื่องรอบฉายที่มันไม่ ไม่ใช่แบบว่าฉายปุ๊บ แล้วไปอยู่รอบเช้าเลยอะหนังเรื่องไหนที่ไม่มีฟอร์มแบบรอบเช้าไม่ก็ดึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าเรื่องพื้นฐานพวกนี้มันมันช่วยคนทำได้บ้างเงี้ยผมว่าก็จะเปิดโอกาสให้คนทำทำคอนเทนต์ที่หลากหลาย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะคุ้มทุนในอีกแบบหนึ่งในหลาย ๆ แบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้เราเหมือนเรายังขาด center ค่ะที่จะสนับสนุนการเติบโตของภาพยนตร์แล้วก็ ซีรีส์นะคะตรงนั้นว่ามันเรายังอยู่กันแบบกระจัดกระจายหลายส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เป็นผู้ผลิตเองอ่ะก็จะเหนื่อยหน่อยในการทำงานแล้วก็เหมือนอุตสาหกรรมบ้านเราไม่ค่อยช่วยเหลือคน production เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันเหมือนอ่ะไม่เอาพูดถึงเรื่อง production ปุ๊บก็ไม่ค่อยช่วยเหลือนักแสดงเท่าไหร่อะไรเงี้ยบางทีเราเราทำงานไปแล้วอ่ะมันมันจบมันเสร็จแค่งานนั้นอะไรเงี้ยในขณะที่ ที่ต่างประเทศอะค่ะมันมีหลายๆประเทศเลยนะคะที่นักแสดงเล่นไปแล้วเวลามีการฉายต่อเขายังได้รับได้รับค่าตอบแทนตรงนี้หรือว่าในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้พอถูกนำไปฉายทีมงานหรือนักแสดงก็ยังได้ได้มีรายได้จากจากงานที่เขาทำอะไรเงี้ยตรงนี้เรายังเรายังขาด
ไทยเนี่ยอุตสาหกรรมภาพยนตร์มันอ่อนแออยู่แล้วอ่ะด้วยมันเป็นเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีไม่มี รากที่จะคอยยึดเหนี่ยวพอที่จะให้มันเกิดความเจริญเติบโตแข็งแรงได้ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างที่เรารู้ๆกันอ่ะมันไม่ได้ถูกได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากภาครัฐอย่างจริงจังมาอย่างยาวนานมีแต่คนคอยเด็ดยอดกินมีแต่คนคอยตัดกิ่งนั้นกิ่งนี้ใช่ไหมคะมันก็ทำให้ไม่ได้เกิดการเจริญงอกงามของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย
สิ่งที่ยากที่สุดที่ทุกคนเห็นตรงกันในวงเสวนานี้ ภายใต้งานเทศกาลภาพยนตร์กรุงเทพมหานครครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือการไม่มีหน่วยงานกลางสำหรับผู้สร้างภาพยนตร์ค่ะ เพราะขั้นตอนการทำงานไปเกี่ยวพันกับหลายกระทรวง ถือเป็นปัญหาที่น่าจะแก้ไขได้ยากที่สุดปัญหาหนึ่งนะคะ พอๆกับการปรับวิธีคิดในการมองสื่อภาพยนตร์ว่าไม่ใช่เป็นแค่ความบันเทิง แต่เป็นงานที่มีอิทธิพลต่อสังคมและเศรษฐกิจค่ะ